สวัสดีครับเพื่อนๆเนาะวันนี้เราอยู่กันที่ ตากอากาศบางปูวันนี้พามาดูนกนกนางนวล นกนางนวลที่ตากอากาศบางปูสมุทรปราการ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวมาดูนกเด้อ มาจับเอาไปลาบไป ไปแกงกันว่า ล้อเล่นเด้อเขาห้าม อ่า ตอนนี้ เก้าโมงกว่าสิบโมง อากาศก็ ยังเย็นๆอยู่ยังไม่ร้อน มาเที่ยวได้โอ้ย มันร้องว่าลาบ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 อย่างเดียวเลย สงสัยมันเรียกร้องให้ลาบลาบ อันนี้น้ำทะเลกำลังจะลง โอ้ยเสียง เสียงคลื่น อืมบางปูปากทะเลอ่าวไทยสมุทรปราการ ฝั่งตะวันออก แดดส่องตาหน้าดูเลย อ่ามาเข้ากล้องหน่อยเร็ว โอ้นู่นนะ หลายขนาดโอ้ ระยะห้าเมตร ฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดนั่น โอ้โห โอ้ย บอกเลยถ้าไปอยู่แถวบ้านนะครับ เสร็จ โดนลาบแน่ๆโอ้โอ้ย โอ้ย คือสิจับได้นี่ โอ้ขาดขนาด อืม ไม่มีคนมาแย่งดู อุ้ยโอ้ อากาศบางปูอยู่แถวๆขนส่งครับวันนี้มาทำใบขับขี่มาต่อใบขับขี่มาก่อนเวลาเขาเลยไล่กลับต้องมาใหม่บ่ายๆเสียเวลาเลยก็เลย พามาแวะดูนกอืม ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนาะ เพี้ยนเพี้ยน เบิ่งเด้อผู้ใดอยู่ไกลไม่เคย มาเที่ยว นี่ พามาดูนก โอ้โห มันไม่ได้อายเราแล้วเนี่ย โอ้โห มันโชว์ ยิ่งเห็นคนยิ่งโชว์ โอ้โห อยากออกกล้องน่าดูเลย โอ้โห เฉี่ยวหัว โชว์ มันหนีหนาวมาจากรัสเซียหรือมั้ง ไซบีเรีย โอ้โห ต้องพาลูกมาเที่ยว เดี๋ยวลูกเคยมาเที่ยวลูกบอกว่านกตัวเดิมๆ ไปดูแต่นก นกตัวเดิมๆ ลูกไม่ค่อยชอบ อ่า มันจำได้นกตัวเดิมๆว่างั้น อืม ชื่อ คนก็เริ่มมาเยอะแล้ว นิดหน่อย แต่ก็ยังโล่ง ไม่เหมือนตอนเย็น ตอนเย็นคนจะเยอะ อืม อ่า สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ โอกาสหน้ามีอะไรจะมานำเสนอกันใหม่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ